จัดโต๊ะคอมในพื้นที่ปกติมาแล้วมาแชร์ไอเดียการจัดโต๊ะทำงานในพื้นที่จำกัดกันครับ สวยลงตัวใช้พื้นที่น้อยจะนั่งหรือยืนทำงานก็ทำได้ กับโต๊ะวางโน้ตบุ๊ก Furradec รุ่น Step นะครับ ตัวที่ผมได้มาจะเป็นสีขาวล้วนโคตรสวย หรือใครที่ชอบสีไม้เขาก็มีให้เลือกนะครับ สามารถปรับระดับได้ตั้งแต่ 67.5 ถึง 100 เซนติเมตรนะครับ ตัววัสดุจะเป็นเหล็กแข็งแรงมาก ปรับระดับง่ายๆแค่กดตรงนี้ ตัว top โต๊ะเขาจะหนาประมาณ 15มิลลิเมตรนะครับ มีขนาดที่ 70 คูณ 40 เซนติเมตร ขนาดกำลังดีเหมาะสำหรับการวางโน้ตบุ๊ก1ตัว และด้านข้างก็มีพื้นที่ไว้วางของอื่นๆด้วยนะครับ จะเป็นวางแก้วน้ำหรือแท็บเล็ตก็ทำได้แบบไม่เกะกะเลย สามารถปรับองศา top โต๊ะได้นะครับ ตรงนี้เขาจะมีขอบกันตกมาให้คือดีมากๆ จะถนัดซ้ายหรือขวาก็ใช้ได้ และที่ชอบที่สุดคือน้องสามารถเคลื่อนที่ไปไหนก็ได้นะครับล้อเขาจะซ่อนอยู่ตรงฐานคือเรียบหรูมาก เวลาอยู่ที่เดิมนานๆก็อาจจะเบื่อก็สามารถลากไปหาที่อื่นๆได้เลยนะครับเคลื่อนที่ง่ายๆแบบไม่มีสะดุดเลย จะไว้ยืนทำงานที่มุมห้องหรือลากไปตรงโซฟาก็หายห่วงคือตรงล้อเขาสามารถเสียบเข้าไปแบบนี้ได้เลย ส่วนการประกอบก็ทำง่ายนะครับ ประกอบตามคู่มือได้เลย อยู่คนเดียวก็ประกอบง่าย หรือใครจะใช้บริการจัดส่งและประกอบฟรีก็ได้นะครับ ทางแบรนด์ Furradec เขาก็มีบริการให้ สินค้าเขารับประกันให้ 1 ปี ใครที่กำลังมองหาโต๊ะทำงานแต่มีพื้นที่จำกัดแนะนำเลยครับ อยู่ตรงไหนก็ทำงานได้ พิกัดสั่งซื้อผมแปะไว้ให้ที่ตะกร้าสายลางโคตรคุ้ม